สบายดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปาย สุผู้สู่คนอยู่ทางไกลทางไกล พี่น้องเอ้ยมาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับ กับบ่าวก้องพนมไพรโคกหนองนาลาพิณแคน เมื่อคืนนอนกับบ่หลับ คิดนำ อันโคกหนองนาพี่น้องเนื่องจากว่า บ่ได้ปล่อย น้ำออกจากบ่อ นะครับ ย่าน มันล้นคู นี่ครับ ย่านมันล้นคูออกมานี่ แต่ว่าก็ยังถือว่ายังรับน้ำได้อีก หลายเติบเนาะพี่น้อง นอนกับบ่หลับพี่น้องเอ้ยนี่ หนองน้ำน้อยอยู่เทิง อ่าบ่อบนนะครับ คิดว่าน้ำจอเขามากก็เกือบประมาณสิบเซน เต็มที่นะครับ บริเวณโดยรอบ เมื่อวานกับพามายางรอเบิงมื้อนี้ก็ยางรอเบิงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง ก็เลย นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิง อ่าบรรยากาศยามมื้อเช้า พี่น้องที่เขามารับชมก็อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ว่าพาเบิ่งเรื่องซ้ำๆเด้อพี่น้องเนื่องจากว่า วิถีชีวิต ของชาวไร่ชาวนา น้ำมากก็ต้องมาย่างเลาะเบิ่งคันแท่นะครับเลาะเบิ่งคันแท่ เพื่อที่จะ ทำการ เก็บน้ำปล่อยน้ำนี่ครับคือ อ่าเอิ้นว่าภูมิปัญญา ที่ อ่าบรรพบุรุษเพิ่นได้ อ่าถ่ายทอดไว้ให้เฮานะครับ กลับมามื้อนี้นะครับก็พามาเบิ่งเลาะโคกหนองนาก็ คือจะมาวางแผนในการปลูกน้ำนะครับ พี่น้องเอ้ยตั้งใจว่าตอนตอนนี้คือ นี่ครับถนนเส้นนี้ละ ตั้งใจว่าจะเฮ็ดถนน รถแล่นนะครับเนื่องจากว่า อยากมีทางสัญจรสะดวก คุณนายเพิ่นว่า สิเฮ็ดแล่นมาหยังล่ะเพิ่นว่า โสกันได้บาดนี้ ขุด อัน อิหยังก่อคันนาทองคำแล้วสิเอาถนนเอารถมาแล่นเฮ็ดถนนพะนะ ก็เลยเอา เปลี่ยนกับเปลี่ยนตัวแนวเพิ่นใหญ่กว่านะพี่น้อง ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวจะปลูกต้นไม้ละครับแถวนี้ ปลูกต้นไม้ปลูก ของกินของอยากนะครับแต่ว่าประสบการณ์ในการปลูก เอ่อจำเป็นต้องหาฝุ่นมาลงก่อนพี่น้อง ปลูกแบบตามมีตามเกิดว่าไรครับ เนื่องจากว่า โคกหนองนาบ่าวก้องพนมไพร ตัวชี้วัดความสำเร็จ ตัวชี้วัดความสำเร็จ คือ ปลูก กล้วย เพิ่นว่าครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนานี่ ต้องปลูกกล้วยให้ได้กินก่อน สมมติฐานตั้งขึ้นมาซื่อดอกกับทีมงาน ปลูกกล้วยให้ได้กินก่อนคันปลูกกล้วยได้กินแล้วผ่าน ปลูกกล้วยได้กิน กล้วยปีแรกเอาถือว่าเฮ็ดโคกหนองนาผ่านว่าซั่น ส่วนโคกหนองนาบ่าวก้องพนมไพร บ่ทันได้กินกล้วยอยู่พี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่า ปลูกแบบตามมีตามเกิด ฝุ่นก็บ่ได้ห้อง ดินก็เป็นดินทราย ก็เลยว่า บ่ทันได้ผ่านนะครับ เช้านี้ นอนบ่หลับ คิดนำ ไร่นาคิดนำหนองคิดนำน้ำ เลยพาพี่น้องมา อ่าเบิ่งบรรยากาศนะครับมาเลาะทงไร่ทงนา คือเก่าครับเข้ามาแล้วก็ต้องมีสาระความรู้ อ่ามา ฝากนำนะครับ ก็เลยว่า คันนากว้างๆมองแบบนี้นะครับ ก็คงจะชะลอการ เฮ็ดทางเที่ยวไว้ซะก่อน เนื่องจากว่า สะดุดความเว้าของเพิ่นนะครับว่า คันนาทองคำ ก็ต้องมีแนว ปลูกแนวเฮ็ด เหมือนว่าสิเอารถมาแล่น <laughs> ก็เลยว่าปลูกต้นไม้ลงแถวๆคู่นั้นนะครับ ปลูกต้นไม้ ต้นนี้ก็จะเป็นไม้ไม้สักปีหนึ่ง ตอนนั้นก็เลยเป็นไม้พวกไม้ เฮ็ดจั่งใดที่เฮา ปลูกอยู่ข้างชายแดนเพิ่นน่ะ เฮาบ่ให้ไปกระทบเพิ่นหลาย ก็เลยว่าจะเลือกปลูกพวก ไม้ที่มีลำต้นที่สูงนะครับเป็นมะฮอกกานี มะฮอกกานีกับต้นสักไปสั่นละเพราะว่าบ่ให้มีทรงพุ่ม เดี๋ยว แปลงข้างเคียงเพิ่นจะโวยวายเนื่องจากว่า กะ เพิ่นกะ เว้าเล่นเว้าหัวเนาะพี่น้อง เว้าเล่นเว้าหัวว่า อย่าปลูกต้นไม้ใหญ่ คันแดนเด้อเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นบ่มัก เพราะว่าเพิ่นว่าย้านมันไปหงำข้าวเพิ่นน่ะนะ กะก็เลยว่าเอออยู่นำกันมันก็ต้องอะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งบ่อ บ่อ คลองไส้ไก่ตัวนี้ ระดับน้ำห้องหน้า ระดับน้ำห้องหน้านี่ อันนี้อันนี้เป็นบัวแดงนะครับก็ถือว่าโอเค บ่าวก้องไปขุด ไปจกมาปลูกไว้ กำลังเกิด ระดับน้ำห้องหน้ากับคลองไส้ไก่ ลวดเข้าหากันแล้วนะครับ ฝนตกเมื่อคืนคันมันตกแห้งก็สิได้ออกมา ตอนกลางค่ำกลางคืนพุ่นล่ะครับ พอดีเพิ่นหยุดไปในช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่ม ก็เลยว่าเอ้า จังใดเฮากะอันนี้ไว้ซะก่อน นะครับ นอนก็บ่หลับซะนี่ นี่ครับ แต่ว่าบักพร้าว งามงามพี่น้องบักพร้าว ปลูกไว้ยี่สิบต้น บักพร้าว เขาบ่มักโคกตัวเขามักอยู่ในทงหน้าไหม นี่ครับ บักพร้าว ปลูกไว้อยู่ยี่สิบต้นตอนแรกปลูกไว้ทั้งล่างพุ่น อันนี้ก็เอามาขึ้นไว้เทิงเนื่องจากว่า น้ำท่วมนะครับลักษณะนี่ คันหน้าฝนมานี่น้ำก็จะท่วม ก็เลยว่าโอ้ นี่แหละบักพร้าว เพิ่นมักอยู่ที่ทงไฮ่ทงนาเดี๋ยวเราไปเบิ่งทั้ง แปลงเขากันเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปย่างเบิ่งแปลงเขากันจะข้าวครับพี่น้อง บ่าวกองจะพามาเบิ่ง ย่างเลาะ แปลงนาอินทรีย์ เบิ่งปรากฏอยู่ด้านล่างครับ ตอนนี้ระยะระดับน้ำก็อยู่ที่ บ่ทันได้ฮอดเข่า น่าจะสี่สิบเซน สี่สิบเซนอยู่ครับ ก็มีหม่องงามหม่องสูงหม่องต่ำ แต่ว่า เท่าที่สังเกตนะครับเท่าที่สังเกต ตอนนี้อยู่อยู่ในกลาง ห้องหน้าได้พี่น้องหน้าสี่ไร่ เท่าทั้งเท่าที่สังเกตเบื้องนี้คือ ถ้า หม่องใด มันเป็นสภาพดิน ดินเหนียว ดินเหนียวดินร่วน นะครับ เขาจะงามพี่น้องเป็นดินเหนียว เอาเอาพี่น้องนึกภาพเอาดินโพ่นนะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นดินโพ่นเรามาอยู่ใต้น้ำ เขาจะงาม แต่คันหม่องใดเป็นดินทราย ดินทรายเรา ดินแน่นๆ ดินแน่น เขามองหันจะบ่ค่อยงาม วิธีการปรับสภาพดินก็คือ เอาฝุ่นลงครับ เอาฝุ่นขี้งัวลง กกกระเดียงต้นนี้ต้องดึงออก มันเป็นวัชพืช วิธีการ ปรับสภาพดินก็เอาฝุ่นลงครับ เพื่อให้ดินเขา มีความอุดมสมบูรณ์ ดินมีความอุดมสมบูรณ์แล้ว ดินจากดินแน่น ก็จะเป็นดิน ที่ มีความอ่อนนุ่มนะครับ สังเกตเบื้องเขาแต่ละหม่องพี่น้อง นี่ เขาแต่ละหม่องนี่ หม่องนี้จะ หม่องนี้จะเป็นบ่อบ่อบ่อ บ่อฝุ่นนะ จะสูงกว่าหมู่ แต่ว่าหม่องอื่นก็จะเหลืองแน่ เนื่องจากว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยก็จะมีหม่องสูงหม่องต่ำเนาะ นี่แหละคือ อ่าเฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดนาไปนำก็เรียนรู้นิสัย ของข้าวไปนำนะพี่น้องเรียนรู้นิสัยของต้นข้าวไปนำ มันมันมีความสุข ว่ากล่องพนมไพรว่า อ่ามันเป็นการรักษา ต่อยอดวิชาภูมิปัญญาของชาวไร่ชาวนา ของบรรพบุรุษไว้นะครับ พยายามสิจะ บอกลูกมาให้มาหน้าอยู่นะครับ แต่ว่าก็จักสิได้ส่ำใดเนาะ ก็เฮาก็เฮ็ดไปนี่สิ่งที่ พอจะเฮ็ดได้นะครับ ที่สำคัญเลยเนาะพี่น้องที่สำคัญคือ ระดับหน้าระดับดินระดับดินของแปลงนาเนี่ยนะครับ ระดับดินของแปลงนานี่อันนี้ก็สำคัญ เนื่องจากว่า คันหม้องใดแปลงนาที่เป็นที่สูง น้ำบ่ถึง น้ำบ่ถึงนี่ก็ ข้าวบ่ได้รับการแช่น้ำ เลย ก็จะบ่งามนะครับจะบ่งาม ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรคือ เอ่อน้ำค่ำ น้ำค่ำนี่ก็ปรับแก้ปรับแก้เอาโดยใส่ปูนขาวโดโลไมต์เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ไปขอรับการสนับสนุนจาก เอ่อสถาสถานีพัฒนาที่ดิน ของจังหวัดนะครับ ของแต่ละจังหวัด สามารถขอได้ บ่มีเวลามากำจัดวัชพืชออกให้เพิ่น กกกระเดียง ยางมาพอก็จังได้ดึง นี่ครับเอาบรรยากาศ เดี๋ยวจังสิมาเฮ็ดดอก เดี๋ยวพี่น้องสิเมื่อยนำ <laughs> ใต้ร่มไม้ ผู้ใดว่าเขาบ่งามนี่มาเบิ่งหน่อย นี่พระเอกของวาวกองพนมไพร ใต้ร่มไม้ผู้ใดว่าเขาว่างามเบิ่งเอาโลด มันงามโพดตัวนั้น แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของ หนอนกอนิดนึงอยู่หม้องนี้ เดี๋ยวจะเอา ยามาฉีด เอาน้ำหมัก นี่ พี่น้องเกษตรกรที่เป็น ชาวไร่ชาวนา ต้องศึกษานะครับว่า เขาเป็นโรคแบบนี้เกิดจากอิหยัง ตะกี้เดี๋ยวเอากล่องผ้าไปเบิ่งอันนี้เป็นหนอนกอครับ สภาพ มี หนอนเขาไปเจาะ อยู่ในลำต้นของเขานะครับเดี๋ยวบ่าวกล้องพาไปเบิ่งหม่องที่ ฟื้นฟูเขาไว้ เนื่องจากว่าลักษณะเป็นขอบใบแห้ง ขอบใบแห้งคล้ายๆเป็น เป็นโรคนะครับก็เลยเอา สารบำรุงนะครับนี่แถวนี้เลย เอาสารบำรุงเอาน้ำหมักปลามาลดลาด ก็ถือว่าฟื้นฟูได้ ฟื้นฟูได้นี่ลักษณะของขอบใบแห้ง ขอบใบมันจะแห้งนะครับแต่ว่าตัวแห้งก็แห้งไปนี่พี่น้อง ขอบใบแห้งโทรศัพท์เพิ่นสิตกเหียจอมลงนี่เพิ่นสิให้เอาเลยไป ขอบใบแห้งนี่ ถือว่า ฟื้นฟูได้แต่ว่าต้นหนอนกอเมื่อกี้นี่ก็ ฟื้นฟูบ่ได้ครับ ตายก็ตายไปพออายุ สองต้นนะครับ บริเวณ อยู่ที่แปลงนา โดยรอบคือบ่อกล่องน้ำเลียนนะครับว่า มีต้นต่ำต้นสูงต้นงามต้นบ่งามแน่กะ ว่ากันไปตามเหตุและปัจจัยเนาะพี่น้อง หมองสูงสูงแน่ก็จะเป็น หมองได้ฝุ่นนะครับได้ฝุ่น แบบนี้แถวนี้คือบ่าวกองว่ามันเป็นดินแน่น กะ บ่ได้งามพอปานใดนะครับเนาะสำหรับเสาร์นี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมเด้อนะครับ ก็วิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนา เกษตรกรวันหยุดกันนี่ละ <laughs> วันหยุดกะฝ่ามาเฮ็ดซะก่อน บ่แม่นวันหยุดกะบ่มีเวลานะครับเนาะสำหรับเสาร์นี้ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ